แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะแก๊งเลือดไอ้เหี้ยแก๊งขยะไอ้แก๊งขยะ
ไอ้สัตว์
ขยะ
แก๊งโง่
อย่าตีอย่าตีนอกบ้านอย่าตี
แก๊งขยะแก๊งขยะไอ้เหี้ย
ตายไปควาย
มาดิเหี้ยขยะเป็นเหี้ยอะไรพี่โกไอ้สัตว์มึงมาดิมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรกูถามไอ้สัตว์มึงตวนกูได้เหี้ย จากไอ้เหี้ย
พูดเลยกูไม่ต้องเฟคครับกระจอกก็คือกระจอกความจริงกระจ่างกูไม่ต้อง make up ของใจมึงก็เดินมาเช็คครับโลกความจริงพวกมึง wake up ตัวย่อพวกกู ดี เอ็ม เอช ใส่ชื่อเต็มๆพวกกู Diamond Head ครับและอ่อนมันก็คืออ่อนนะพูดเลยพวกกูไม่ต้อง fake ครับกระจอกก็คือกระจอกความจริงกระจ่างกูไม่ต้อง make up ของใจมึงก็เดินมาเช็คครับโลกความจริงพวกมึง wake up ตัวย่อพวกกู ดี เอ็ม เอช ใส่ชื่อเต็มๆพวกกู Diamond Head ครับ
ไฟพวกกูไม่เคยยอมทุกอย่างที่กูได้มา
จ่อไอ้เหี้ย
สละเลขเงินทองแม้อีกกี่ป้ายที่กูต้องเจอแชมป์กี่องค์กรกูจะทำลายทุกสิ่งที่มี ความกลางบอลกูเดินทางมาสองปีกูเส้นทางที่กูเดินอยู่กูยอมที่กินกันไปตามสุขมีน้อยมีมากมีใจกูจะเชื่อไหมจริงวันนี้อยู่ตามหมุดความไม่ได้เก่าไว้อย่างเท่าวันหนึ่งอ่อนมึงก็อ่อนเหมือนเหล็กกล้าต้นโคนที่มันสูงลมใส่กูก็ตายยังไงก็ไม่ยอมให้เด็ดลากข้าเพื่อนกูเอาไปที่กีดกูหรือมึงเอาไปที่กูยอมโดนลุมแต่จะไม่ต้องใจที่เชื่อว่าทุกวันกูก็ยังมีสิทธิ์ที่กูได้เอาคืนความมีดไม้ได้ก็เอา
เฮ้ยเห็นเปล่าชุบกูอ่ะ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธตำรวจมาแล้ว
กลับดิ
และอ่อนมันก็คืออ่อนนะพูดเลยกูไม่ต้อง fake ครับกระจอก
โอ้ยเหี้ยแขนไม่ลงเพื่อนทิ้งไอ้สัตว์
ไม่ต้อง make up ของใจมึงก็เดินมาเช็คครับโลกความจริงพวกมึง wake up ตัวย่อพวกกู ดี เอ็ม เอช ใส่ชื่อเต็มๆพวกกู Diamond Head ครับ
อะไรอะไร
และอ่อนมันก็คืออ่อนนะพูดเลยกูไม่ต้อง fake ครับกระจอกก็คือกระจอกความจริงกระจ่างกูไม่ต้อง make up ของใจมึงก็เดินมาเช็คครับโลกความจริงพวกมึง wake up ตัวย่อพวกกู ดี เอ็ม เอช
ตัวไหนตายมึง
ครับ
ตาย
บ้านกาดแล้วพวกมึงมีรั้วหรือเปล่าไอ้ควาย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ก็มึงบ้านมึงกากไอ้เหี้ย บ้านมึงกากไอ้เหี้ย
ชื่อไข่ปิ้ง
เออเสือเสือเพื่อนกู
ทำเหี้ยอะไรมาดิ
ทำเหี้ยอะไรโจโง่เหรอกูทำไม่เป็นว่ะไอ้เหี้ย โจโง่กูทำไม่เป็นจริงๆเพื่อนกูขอโทษ ไอ้เหี้ย
สองปีที่ผ่านมากูลง
มาดิ
ไว้ใน
ไอ้เหี้ยโง่
เปิดแล้วเปิดแล้วตำรวจเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
เมาตลอดกูยังอยู่ในเกมยังวนเวียนอยู่ในเพลงต่อให้ตอนนี้ต้องเหลือเพียงคนเดียวต้อง
เจ็บไรโดน
เป็นเหี้ยอะไรเลื้อนตาย
เหี้ยอะไรเหี้ยกระจอกควาย
แล้ววันนี้ไม่
เหี้ยคนไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเรื่องใหญ่ให้มันเป็นเล็กกูเปลี่ยนทุกอย่างที่อยาก
มึงทำเหี้ยอะไร
ไปกับทุกอย่างที่กูนั้นอยากจะเสี่ยงแน่นอนความจริงมันไม่อาจเป็นเท็จเพราะว่าความจริงมันยังคงดำรง
สวย
ก็ยังจะคงและอ่อนมัน
ไอ้เหี้ย boxing ไอ้เหี้ย boxing ไอ้สัตว์
ไม่ต้อง fake ครับกระจอกก็คือกระจอกความจริงกระจ่างกูไม่
โง่ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไอ้ควายเหี้ย
โลกความจริงพวกมึง wake up.
ตัวย่อพวกกู ดี เอ็ม เอช ใส่ชื่อ
อะไรกูแหลกเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
พวกกู คือกระจอกความจริงกระจ่างกูไม่ต้องเมค
ไปไหนไอ้หมาจิ้งจอกไปไหนเหี้ยมึงเจ้าเล่ห์ไอ้สัตว์มากับกูมากับกูมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
กูไม่หญิงไหวเปล่าเฮ้ยเอาตายแล้วเหรอผู้หญิงอ่ะงูพิษเอ้ย
นางตัวดีอ่ะ
ไปไหนขอนบวกห้ากำกับของมึงอ่ะเอาไปเก็บไป เข้าใจเปล่า บวกห้ากำกับ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
มึงมันโง่ไอ้ควายพี่กูมึงทำเหี้ยอะไรพี่กูมานี่โอ๊ย
กลัวใจเลย
กูตายเหี้ยพี่กู
น้ำส้มไปน้ำส้มสวนไปเลยไปเลยน้ำส้มพี่ชุบเอง
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, как там, правда назад.